ครับ สวัสดีพี่น้องแฟนพันธุ์แหทุกๆ ท่าน บ่ว่าสิเป็นเซียนน้อยเซียนใหญ่คือเก่านั่นละ พ่อใหญ่จ้วดเฮ็ดคลิปขึ้นมามื้อนี้กะสิพาอ้ายชายน้องนุ่งผู้มีใจรักนะครับ ในการหว่านแห ผู้มีใจรักในการหาปลา ผู้มีใจรักในกินข้าวป่าข้างฝั่งหนองนะครับ ก้อยปลานะครับ แนวแก้นะครับ แซ่บๆ ทุกๆ ท่านนะครับ คลิปนี้กะสิพาพี่น้องมาเบิ่งการดามแห หม่องผูกเพลา อันดับแรกกะพี่น้องสิเอาเลิกบ่ เพลาแหเฮานั่น สิเอาเลิกส่ำใดนะครับ อันนี้เป็นแห 2 เซนครึ่งเบอร์ 25 เด้อ การดามแหก็บ่ยากครับ นี่ครับ เฮาเริ่มต้นทีแรกนะครับ เฮาเริ่มต้นทีแรกนะครับ เริ่มต้นทีแรกแล้วนะครับ นี่ครับ เริ่มต้นทีแรก พี่น้องอาจจะบ่ชัดแน่เด้อนะครับ เฮาก็นับนะครับ เริ่มตานี่นะครับ นี่นะครับ เริ่มตานี่ครับผมนะครับ เริ่มตานี่นะครับ เฮานับมานะครับ 15 ตานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 15 16 ตาผูกเด้อนี่ 16 ตาผูก เพราะว่าแห 2 เซนครึ่งนี่เอา 15 ตาครับ 16 ตาผูก ความลึกกะพี่น้องก็แล้วแต่พี่น้อง พี่น้องสิเอาความลึกจักตาก็ หนึ่ง สอง สาม นะครับ นับลงมา จนฮอดลูกแหนี่แหละครับ พี่น้องสิเอาจักตา สิเอา 19 ตาหรือ 20 ตาหรือ 21 ตาก็แล้วแต่พี่น้อง เพราะว่ามันเมียไผเมียมัน พ่อใหญ่จ้วดก็บอกบ่ได้คือกันนะครับ ความมักมันบ่คือกันเด้อ คลิปนี้เว้าเป็นภาษาบ้านๆ เฮานี่ล่ะ เบิ่งเอาพี่น้อง นับมาตั้งแต่นี่ล่ะครับ ตั้งแต่ง่ามทีแรกนี่ล่ะ นี่ล่ะ นับมานะครับ นับมา 15 ตาเด้อ 15 ตา 16 ตาผูก นี่ครับ 16 ตาผูก นี่ครับ นี่ล่ะคือการดามแหนะครับ พี่น้องสิผูกแนวใดก็ผูกโลดครับ ว่าแต่มันอยู่ พ่อใหญ่จ้วดก็บ่สามารถบอกท่านได้นะครับ พี่น้องสิเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดโลด มาที่นี่การซูลูก การซูลูกเด้อ การซูลูก อันนี้เป็นแหเบอร์ 25 การซูลูกนี่ พ่อใหญ่จ้วดนี่ใส่เบอร์ 25 นี่ พ่อใหญ่จ้วดใส่ลูกเบอร์ 1 เพราะว่าแหเบอร์ 25 นี่ นี่ครับ แหเบอร์ 25 อันนี้เป็นเบอร์ 20 เบอร์ 25 นี่ ถ้าเฮาใส่ลูกเบานะครับ ถ้าเฮาใส่ลูกเบากว่า 4 โล มันสิเฮ็ดให้เตะด่างบ่ออก สิเฮ็ดให้หว่านนี่ ยามเวลาเฮาหว่านนี่ มันสิบ่ออกนะครับ เพราะว่ามันเป็นแหหึก แหเบอร์ 25 นี่ มันบ่คือแหเบอร์ 20 เบอร์ 20 นี่เฮาใส่แค่ 3 โลกว่าๆ นี่ก็ออก เพราะว่ามันเป็นแหเนื้อบาง บัดทีนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งความแตกต่าง ความแตกต่างระหว่างแห 2 เซนครึ่ง เบอร์ 20 กับเบอร์ 25 อันใดดีกว่ากันนะครับ แหสองผืนนี้ ตัวนี้เบอร์ 25 ตัวนี้เบอร์ 20 สิว่าเบอร์ 20 ดีกว่าก็บ่แม่น สิว่าเบอร์ 25 ดีกว่าก็บ่แม่น ท่านซื้อแห ท่านต้องคำนึงถึงทำเลตึกแหบ้านท่าน ว่าตามห้วยหนองคลองบึงนั่น มันเป็นแนวใด เป็นตม เป็นหนาม เป็นตอไผ่ หนามบักจับ เศษพื้น ผักตบ ผักปอด แต่ละพื้นที่มันบ่คือกัน แต่ละพื้นที่มันบ่คือกัน สำหรับข้อดี มาเว้าเรื่องข้อดี 2 เซนครึ่งเบอร์ 20 ก่อน ข้อดี 2 เซนครึ่งเบอร์ 20 นี่ นี่ครับ เบอร์ 20 รายละเอียดแหพ่อใหญ่จ้วด เบอร์ 20 นี่แนะนำให้ตึกทราย ตึกน้ำไหล สุดยอดความหมานครับ เบอร์ 20 แห 2 เซนครึ่งเบอร์ 25 เด้อนี่ เบอร์ 20 ตึกทราย ตึกน้ำไหลลงเร็ว แตกดี แต่พี่น้องอย่าเอาเบอร์ 20 ไปหว่านใส่ตม ใส่หนาม ใส่ตอไผ่ เศษไม้ เศษไหล ขอนไม้ อยู่ใต้น้ำนั่นล่ะ ที่เฮาแนมบ่เห็น ผมบ่แนะนำให้พี่น้องเล่นเบอร์ 20 พี่น้อง บ้านพี่น้องมีตม มีง่าไม้ ง่าไหล เศษไม้หลายๆ น่ะ พี่น้องต้องเล่นเบอร์ 25 การเล่นแห เซียนแหก็สิฮู้ดี เบอร์ 25 นี่สำหรับตึกใส่ตม ตึกใส่ตอไม้ ห้วยหนองคลองบึงแคบๆ บ้านท่านนั่นล่ะ ผมแนะนำให้เล่นเบอร์ 25 เบอร์ 25 นี่มันทนตีนทนมือ ผมว่า นี่ความคิดของพ่อใหญ่จ้วดเองนะครับ ความคิดแต่ละคนมันบ่คือกัน นี่มันความคิดไผความคิดมันครับ ลูกหลายพ่อหลายแม่ ผมก็บ่จักสิเว้าคือกันนะครับ ความมักของคนเฮานะครับ ต่างคนต่างมักนะครับ ผู้ลางคนนี่บ่ได้ไปตึกแหนี่ ห่วย ใจสิหลุดสิขาดเด้พี่น้อง ผีแหจับ ผีปลาจับนี่ ผมเข้าใจทุกท่านนะครับ ตั้งแต่ผู้เว้านี่ คันบ่ได้ไปต่อนกนี่บ่ครับ ใจสิขาดคือกัน มาพูดถึงนะครับ การใส่ลูกนี่แหละครับ การใส่ลูก ใส่ลูกก็คือกัน เอาเบอร์ 20 ก่อน เบอร์ 20 ในการใส่ลูกนี่ ถ้าพี่น้องใส่หนักเกินไป แพ้ด่างครับ แพ้ด่าง แพ้ด่างเด้อ อย่าใส่เกินประมาณ ถ้าน้ำไหล ถ้าใต้เขื่อนใต้หยังก็ 3 โล 4 โล 5 โล 6 โลนี่แหละครับ ก็แล้วแต่ท่าน ความมักบ่คือกัน แต่เฮาใส่หนักมันก็ลูกเฮ็ดให้ด่างโยด ภาษาบ้านเฮาน่ะ ยางโดด ตาโหลด โยด มันหนักเกิน บ้านเฮาเฮ็ดให้ตาแหโยด เพิ่นเอิ้น เบอร์ 25 อย่างต่ำพี่น้องต้อง 4 โลเด้อ อย่างต่ำ เบอร์ 25 เบอร์ 25 เป็นแหหนา เฮาต้องใส่ 4 โลขึ้น จนฮอด 8 โล 9 โลครับ แล้วแต่ความมักไผมัน อันนี้ความคิดของผู้เว้า คนเฮามันบ่คือกันครับ ผู้ลางคนก็มักเบา ผู้ลางคนก็มัก 3 โล 2 โล ก็แล้วแต่ท่าน ถ้าเฮามักเบา เฮาก็ซื้อลูกน้อยมาใส่ ถ้าเฮามักหนัก เฮาก็ซื้อลูกใหญ่มาใส่ ผมก็บ่ว่ากันครับ แนวความมักของคนเฮาเนาะ คนเฮามันมักบ่คือกันครับ ระหว่างความแตกที่นี่ แหเบอร์ 20 นี่แตกดีนะครับ แหเบอร์ 20 นี่ครับ โฉมหน้าเบอร์ 20 นี่ครับ เบอร์ 25 นี่ครับ ถ้าพี่น้องเฮ็ดยาว ผมกล้าท้าเลยว่าถ้าเฮ็ดยาวเกินประมาณนะครับ บ่มีแตก เบอร์ 25 นี่ บ่ว่าอาจารย์ใดครับ พ่อใหญ่จ้วดก็คือกันนะครับ รายละเอียดแหพ่อใหญ่จ้วดครับ พ่อใหญ่จ้วดนี่ก็คือกัน บ่แตก ถ้ายาวเกิน ถ้ายาวกายศอกนะครับ บางอาจารย์นะครับ ยังอยู่ 3 ศอก 4 ศอก 2 ศอก 3 ศอกก็มีบางอาจารย์ครับ แหสำหรับแหเบอร์ 25 แต่ความทนนี่ยกให้เพิ่น ผมก็บ่จักสิเว้าคือกันครับ คนเฮานะครับ ความมักกันบ่คือกัน อันที่ผมเว้านี่ ผมก็บ่ว่าอยากให้พี่น้องเชื่อผมดอก มาสาธยายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ ว่าเบอร์ 20 แหเบอร์ 25 กับเบอร์ 20 2 เซนครึ่งมันเป็นแนวใด ก็ดีเบิดแล้วล่ะพี่น้อง อันใดก็ได้ก็ดีเบิด มันอยู่กับผู้ใช้ดอกครับ เฮาใช้ค่อยใช้เพียรมันก็ทน เฮาใช้แฮง ดึงแฮง ดึงเฮ็ดแฮงมันก็ขาด คนเฮามันบ่คือกันดอก ผู้ลางคนซื้อมา 5 ปี 6 ปีก็ยังตึกเสย ผู้ลางคนได้บ่พอปี ขาดนะครับ มันก็อยู่กับผู้เล่นดอก ผู้เล่นแฮงเล่นค่อยเล่นแหเล่นหยังคือกันครับ คันเล่นแฮงมันก็บ่มัน คันเล่นค่อยมันก็มัน การเล่น คนเฮามันบ่คือกันครับ เกิดมาชาติเดียว หากินซ้ำตายพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังดอกนะครับ ผู้เว้าก็จักสิมื้อใด ขอให้เฮาทำความดีนะครับ บ่ร่ำบ่รวยก็ตามหัวมันเถาะ ว่าแต่ร่างกายแข็งแรง บ่เจ็บบ่ไข้ครับ คนไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เพิ่นก็ยังว่า ผู้ลางคนรวยร้อยล้านพันล้าน ค้อนห่อยาห้าวหัวนี่นะครับ ไปไสก็บ่ได้นะครับ นอนติดเตียง บ่อึดบ่อยากครับ เพิ่นรวยเพิ่นก็บ่มีความสุข แต่ว่าก็รวยแล้วล่ะว่าดี แต่ว่าก็คลิปนี้ก็ผมเฮ็ดขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่ง เพื่อเป็นแนวทางในการทำมาหากิน การดามแห การซูลูก ดามแหน่ะบ่ยากครับ เบิ่งหลายๆอาจารย์เด้อ ดามแห การซูลูกครับ ผมก็บอกบ่ได้คือกัน แต่ถามพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮือนข้างบ้านเฮานั่นล่ะ ผู้เพิ่นเคย เพิ่นซูลูก หลายอาจารย์ คลิปการใส่ลูกแห การดามแหครับ มันเมียไผเมียมัน ผมก็บอกบ่ได้คือกัน อันแนวใดพี่น้องมักนั่นล่ะครับ เฮ็ดเอาโลดนะครับ เฮ็ดเอา คลิปนี้ก็พ่อใหญ่จ้วดเฮ็ดขึ้นมาก็มาสาธยายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆดอก เบอร์ 25 นี่ 2 เซนเคิ่งกับเบอร์ 20 มันเป็นแนวใด แตกต่างกันบ่ ดีครับ ดีเบิดคู่ยี่ห้อนั่นล่ะ ดีเบิดคู่เบอร์ มันก็อยู่กับเฮาใช้ คือผมว่านั่นล่ะ คันเฮาว่าดีมันก็ดีนะครับ คันเฮาว่าบ่ดีมันก็บ่ดี การเล่นแห เฮาต้องฮักแหเด้อพี่น้องเด้อ การเล่นแหเฮาต้องฮักแห บูชาแห มันจั่งหมานครับ มันจั่งหมาน เล่นแหแล้วบ่นับถือแห หากินบ่หมานครับ หากินบ่หมานเด้อตัวนี้ เซียนแหสิฮู้ดี แหบางผืนนี่ได้ปลาใหญ่ครับ แหบางผืนได้ปลาใหญ่นี่เอ้ย แหผืนใดเคยได้ปลาใหญ่ได้เด้อครับ แหผืนใดบ่หมานก็บ่หมาน พี่น้องอ้ายชายคือสิฮู้จักดี คลิปนี้ผมเอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ฝากน้อง 2 เซนเคิ่งเบอร์ 25 กับเบอร์ 20 อันใดดี ดีเบิดพี่น้อง มักอีหยังก็เล่นอันนั้นละ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ละครับ จวดๆครับผม